เรื่องผีผี เรื่องหนูนรก ประพันธ์โดย นินราตรีอ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ เฮียซ้งนักธุรกิจหนุ่มใหญ่ หน้าตาดี ใบหน้าอ่อนกว่าวัย รูปร่างสูง แม้ว่าจะมีพุงไปบ้างแต่ก็ดูภูมิฐานสมกับเป็นคนมีฐานะ แม้ว่าเขารักภรรยาและลูก แต่มาพบลูกค้าต่างจังหวัดก็ต้องมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตบ้าง โดยเฉพาะผู้หญิงนั่งดริงก์หรือสาวชงเหล้า คุณจะพบกับเรื่องสุดสะพรึงที่สุด คำเตือนของหมอดูคนหนึ่ง บอกเขาหลังจากที่เขาถูกเรียกให้เข้าไปดูลายมือ ระหว่างเดินกินลมชมวิวกับบรรยากาศเมืองเหนือในยามค่ำคืน คืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจ เฮียซ้งถามด้วยความตกใจ เพราะรู้เรื่องที่หมอดูบอกว่าคงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่นัก ดวงของคุณมันบอกไว้อย่างนั้น ให้ระวังตัวไว้ให้ดีนะ เกี่ยวกับสิ่งเร้นลับหรือเปล่าครับ เขาถามต่ออีก แต่หมอดูคนนั้นไม่ตอบ เขาหยิบด้ายสีขาวเส้นหนึ่งแล้วส่งให้ ด้ายสายสิญจน์มีเอาไว้ช่วยป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นตัว ผีใช่ไหมครับ หมอดูไม่ตอบ นอกจากนั่งสวดมนต์เบาๆ เฮียซ้งจึงตอบแทนน้ำใจ ด้วยเงิน200 บาท เขาวางไว้ในพาน แล้วก็เก็บด้ายสายสิญจน์เส้นนั้น เอาไว้ในกระเป๋าเสื้อ เขาไม่เชื่อเรื่องเร้นลับแต่อย่างใด แต่ก็ไม่ลบหลู่ เมื่อเครียดกับสิ่งที่หมอดูทัก เขาจึงเข้าไปในร้านเหล้าเพื่อหาความสำราญให้กับตัวเอง อาหารดีดนตรีเพราะผู้หญิงหน้าตาสวย แค่นี้ก็ดีแล้วสำหรับคนอย่างเขา สาวสวยรูปร่างดีที่นั่งข้างๆ ก็ช่วยให้อารมณ์เฮียซ้งดีขึ้นมาก เมื่อดื่มไปแค่มึนๆ เขาจึงโอบเอวสาวสวยไปหาที่พักเพื่อทำในบางสิ่ง และช่วยให้เขาผ่อนคลาย หญิงคนนั้นชื่อน้องเดีย เดียพาเข้ามาที่บ้านหลังเล็กๆ ซึ่งเป็นบ้านเช่ารายคืน ราคาไม่แพง แต่ละหลังปลูกห่างจากกันเป็นระยะพอสมควร บรรยากาศดี และก็มีความเป็นส่วนตัว หลังจากเปิดประตูเข้าไปแล้ว ก็เห็นว่ามีห้องพัก ห้องครัว ห้องน้ำ และห้องนั่งเล่น ไม่น่าเชื่อเลยว่า ราคาแค่เพียงหลักร้อยเท่านั้น บ้านเช่าน่าอยู่มากนะ ค่ะ บรรยากาศดี ข้างหลังจะเป็นป่าไม้ ถ้าไม่เปิดแอร์ เราก็เปิดหน้าต่างนอน ฟังเสียงจิ้งหรีดร้อง ที่นี่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากค่ะ หญิงสาวบอกกับเขาอย่างนั้น แล้วโน้มตัวเข้าหาเพื่อช่วยถอดเสื้อผ้าให้ เขาจึงโอบกอดร่างงามเอาไว้แล้วไล่จูบไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ผู้ชายเมื่อห่างครอบครัว เวลามีผู้หญิงอยู่ใกล้ ก็อดหวั่นไหวไม่ได้ ใครจะว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวก็ตาม สำหรับเขาแล้วไม่รู้ว่าจะมีอายุยืนยาวอีกสักเท่าไหร่ ในเมื่อช่วงเวลาที่เหลือก็ขอให้ตัวเองมีความสุขให้เต็มที่ เฮียซ้งดีใจที่เจอผู้หญิงดีเอาใจเก่ง เมื่อเธอบริการชนิดพิเศษ เขาจึงหลับไม่รู้เรื่อง โดยเดียคนนั้นก็ยังคงนอนเคียงข้าง จู่ๆความเย็นจากเครื่องปรับอากาศก็ได้หายไป กลายเป็นความร้อนเข้ามาแทนที่ เฮียซ้งเหนียวไปทั้งตัว เพราะเหงื่อที่ไหลออกมานั้น ออกมาเสียจนท่วมท้น เสียงหมาหอนดังรบกวนโสตประสาทจนเขารำคาญ แล้วดันร่างเดียออกห่างไปไกลๆ กลิ่นเหม็นเน่าสาบสางที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงนั้นทำให้เขาหงุดหงิด เพราะไม่รู้ว่ากลิ่นดังกล่าวมาจากที่ไหน เฮีย มีอะไรคะ เดียลืมตาถามด้วยน้ำเสียงงัวเงีย มันร้อนมาก สงสัยแอร์เสีย แล้วหมาบ้านั่นก็หอนอยู่ได้ กลิ่นอะไรเหม็นๆอีก เฮียทนไม่ไหวแล้ว เฮียซ้งหงุดหงิด จากนั้นก็ลุกขึ้น คว้าผ้าขนหนูพันเอว จากนั้นก็เดินเข้าห้องน้ำทว่าสิ่งที่เห็นในอ่างล้างหน้า เขาถึงกับผงะ เดีย เดีย นี่มันอะไรกัน เขาเรียกหาเดียด้วยน้ำเสียงตกใจ ครู่หนึ่งเดียก็เข้ามา แล้วมองหน้าเขาด้วยความสงสัย มีอะไรคะเฮีย เสียงดังเชียว ขนอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในอ่างล้างหน้าเต็มไปหมดเลย เธอทำอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงเฮียซ้งหงุดหงิดมาก เดียหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง เพราะกลัวว่าแขกจะไม่พอใจในการบริการของเธอ เดี๋ยวก่อนค่ะเฮีย เดียยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แล้วนี่มันขนอะไรอยู่ในอ่างล้างหน้าเนี่ย เขาหงุดหงิดหนักยิ่งกว่าเดิม เดียจึงชะโงกหน้าเข้าไปดู แล้วก็ส่ายหน้าสวยไปมา ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ก่อนนอนก็ไม่เห็นมีนี่คะ อย่างนี้ก็ต้องบอกคนดูแล ขอเปลี่ยนห้องด่วนเลย เขาร้อนและเหม็นห้องนี้มาก ต้องการที่จะเปลี่ยนห้อง เดียจึงเห็นด้วย เธอใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย แล้วเตรียมออกมานอกห้อง ถ้าว่าเสียงอะไรวิ่งอยู่ตรงครัว เฮียซ้งชะงักมือที่เปิดประตู แล้วหันมาถามเดีย ซึ่งเธอก็ยืนอยู่ข้างๆ แล้วทำหน้างงเช่นกัน ไม่รู้ค่ะเฮีย เสียงเหมือนสัตว์วิ่งเลยนะคะ หญิงสาวเริ่มใจไม่ดี เมื่อรู้ว่ามีอะไรบางอย่างวิ่งอยู่ในครัว เหมือนกับว่าเป็นสัตว์ แต่เสียงดังกล่าวนั้นชัดเจนที่สุด เราไปดูซิ เฮียระวังนะคะ มีอะไร เธอมีอะไรหรือเปล่า เฮียซ้งเริ่มระแวง กลัวว่าเดียจะเป็นนางนกต่อ แล้วล่อเขามาเพื่อทำร้าย จากนั้นก็ปล้นทรัพย์ และเดียไม่พอใจ เธอเดาความคิดของเขาออก เฮีย เฮียคิดว่าเดียจะทำอะไรคะ ผมจะรู้หรือจิตใจคนยากแท้อย่างถึง เขาตอบไปอย่างนั้นโดยไม่ใส่ใจเดีย แล้วมองหน้าเดียด้วยความไม่พอใจ อ้าว เฮียพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ เดียเริ่มไม่พอใจมากขึ้น เมื่อรู้ว่าเฮียซ้งคิดไม่ดีกับเธอ แต่เขาก็ไม่กล่าวอะไรออกมา แล้วเดินไปที่ครัว จากนั้นก็มองตู้ติดผนังห้อง เพราะมั่นใจว่าเสียงดังกล่าวดังออกมาจากตรงนี้ มันจะต้องมีสัตว์หรืออะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในนี้ เฮ้ย เดีย ถือไม้ทำไม เฮียซ้งหันมามองเดีย แล้วก็สะดุ้ง เพราะเธอถือไม้อันใหญ่ไว้ในมือ และเขาก็ไม่รู้ว่าเธอเอาไม้มาจากไหน ไม้วางอยู่ข้างผนังค่ะ เดียถือเอาไว้ป้องกันตัว แต่เฮียซ้งไม่เชื่อ คิดว่าเธอจะทำร้ายเขา แน่ใจนะว่าป้องกันตัว ค่ะ เอ๊ะ เฮีย คิดอะไรเนี่ย เดียเริ่มเสียงแข็งอย่างไม่พอใจ เมื่อลูกค้ากระเป๋าหนัก คิดไม่ดีกับเธอ และเขาเป็นคนขี้ระแวงเกินเหตุ ถ้าเธอจะทำร้ายเขา ก็คงจัดการนานไปแล้ว ไม่ปล่อยให้มาพูดรบกวนหูอย่างนี้แน่ ไม่มีอะไร ผมจะเปิดตู้ดูนะ เดียจึงไม่เป็นห่วงเขาเลย เพราะเกียรติปากเสียๆ จึงยืนคุมเชิงอยู่ข้างหลัง ถ้ามีตัวอะไรโผล่เข้ามา เธอจะตีไม่ยั้ง และแสดงให้เฮียซ้งเห็นว่า เธอไม่เคยคิดร้ายกับเขา เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ไม่เพียงแค่เฮียซ้งจะตกใจ เดียก็ตกใจไม่แพ้กัน เมื่อเขาเปิดตู้ข้างผนังออก สิ่งที่เห็นก็คือ หนูตัวใหญ่เท่ากับแมวหลายตัว หมอบอยู่บนชั้น ขนมันยาวดำลุกชัน ดวงตาแดงกล่ำจนน่ากลัว ดวงตาแดงก่ำจนน่ากลัว กลิ่นเหม็นสาบสาง จึงโชยอย่างรุนแรง สิ่งที่สยดสยองที่สุดก็คือ หนูบางตัวคาบแขนเน่าๆของคนเอาไว้ในปากอีกด้วย มันเอามาจากไหน และเข้าไปอยู่ในตู้ได้อย่างไร ทั้งที่ปิดประตูเอาไว้จนสนิท ว้าย หนูผี เดียกรีดร้องด้วยความกลัวสุดขีด ใบหน้าสวยซีดขาว แล้วทำท่าจะเป็นลม เฮียซ้งเองก็มีอาการช็อก หัวใจแทบตกไปอยู่ที่ปลายเท้า หนู หนูผี โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวมาก เฮียซ้งผงะ แล้วถอยหลังเป็นจังหวะที่หนูตาแดงตัวใหญ่ กระโจนเข้าใส่ แต่เขาเบี่ยงหลบ ปลายเล็บของมันจึงเฉี่ยวใบหน้า และมีเลือดซึมออกมา ช่วยด้วย สิ่งที่เห็นก็คือ รอยข่วนแค่เพียงเล็กน้อย แต่เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก ราวกับถูกฟันด้วยของมีคม จนเป็นแผลลึก เลือดนั้นได้ไหลนองพื้น หนู10 กว่าตัวได้กระโจนลงมา แล้วดูดเลียกินเลือดของเฮียซ้งจนหายเกลี้ยงไปในพริบตา แต่มันยังคงไม่อิ่ม แล้วหันมามองเขาด้วยดวงตาที่ลุกวาว เฮียซ้งใจไม่ดี รู้ว่ามันจะต้องเล่นงานเขาแน่ เดียฟาดมันเลย อย่าให้มันทำอะไรผมนะ เฮียซ้งบอกเดียที่ยังคงยืนตะลึงด้วยความกลัวสุดขีด กระทั่งเธอตั้งสติได้ จึงเอาไม้หวดใส่พวกมันที่กระโจนเข้าหา นี่แน่ ไอ้พวกหนูบ้า ตายสิเถอะ แม้ว่าฟาดมันตรงๆ แต่ร่างหนูกลับไม่สะดุ้งสะเทือน อีกทั้งบางตัวกระโดดคล่องแคล่ว หลบหลีกได้อย่างไม่น่าเชื่อ ว้าย ช่วยด้วย หนูมันกัดหนูค่ะเฮีย เดียกรีดร้องด้วยเสียงดัง ร่างเธอสะดุ้งเมื่อหนูตัวหนึ่งไต่ขึ้นมาบนเนื้อตัว แล้วกัดลงไปที่แก้มอย่างจัง เนื้อตรงนั้นหลุดออกมาเป็นก้อน แล้วตกลงไปที่พื้น พวกหนูทั้งหมดพากันแย่งกิน แล้วเลียกินเลือดที่ไหลออกมา จากนั้นพวกมันก็ไต่ขึ้นมาบนเนื้อตัวของเดีย แล้วกัดเนื้อของเธอจนเป็นรูพรุน หญิงสาวหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อหนูผีพวกนั้นมันแลบลิ้น แล้วลุมกัดทึงราวกับเธอเป็นแหล่งอาหารชั้นดี เพียงไม่นานร่างกายสวยงามของเดียก็เหลือแต่โครงกระดูกที่มีเลือดเกรอะกรัง เฮียซ้งมองภาพสยดสยองด้วยความกลัวสุดขีด ตายแล้ว มันกินยายเดียจนไม่เหลือเนื้อ เหลือแต่กระดูก มันคงยังไม่อิ่มแน่ๆ เฮียซ้งหันรีหันขวางด้วยความกลัว เมื่อกองทัพหนูผีตัวอ้วนหันมาที่เขาเตรียมจะเล่นงานเป็นคนต่อไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยครับ เขาร้องเสียงดังๆอีกครั้ง เมื่อพวกมันพากันเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆ ดวงตาที่มองนั้นแดงก่ำ เขาเห็นเลือดที่ติดปากของพวกมัน เคี้ยวขาวยาวงงที่มุมปาก ดวงตาแดงจัดจ้าจนน่ากลัว เขารู้ว่ามันไม่ใช่หนูธรรมดา แต่เป็นหนูผี มีดวงวิญญาณชั่วสิงสู่ร่างกายของมัน พวกมันอ้าปากขยายใหญ่ จนมุมปากติดกับใบหู ฟันแหลมคมเต็มปาก น่ากลัวจนสุดจะพรรณนา เขารู้ว่าจะต้องถูกพวกมันเล่นงานแน่ๆ จึงมองหาทางหนีทีไล่ อย่า อย่าเข้ามานะโว้ย ไม่อย่างนั้นฉันกระทืบพวกเอ็งตายแน่ เฮียซ้งตะโกนเสียงดัง พลางถอยหลังลนลานด้วยความกลัว กระทั่งคว้าเสื้อที่ถอดเอาไว้ขึ้นมาถือแล้วฟาดใส่หนูตัวหนึ่งที่พุ่งเข้าใส่เขา นี่แน่เจ้าหนูผีตัวอ้วน ร่างกายมันเปื้อนไปด้วยเลือด มันร้องเสียงหลง และมันผงะ ขนไหม้จนเห็นหนัง กลิ่นขนเหม็นจนขึ้นจมูก เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ แค่เสื้อเท่านั้นก็ทำให้มันได้รับบาดเจ็บได้ เฮียซ้งมองด้วยความสงสัย และเห็นหนูตัวนั้นค่อยๆทรุดตัวลงนอนกับพื้น และชักดิ้นชักงอ ขาเกร็งกระตุก ร่างของมันมอดไหม้ไปในพริบตา เพื่อนๆของมันเห็นดังนั้น พากันร้องลั่นด้วยความโกรธ และมองมาที่เฮียซ้ง ดวงตาแดงจนลุกเป็นไฟ เขากลัวจนหมดเรี่ยวแรง ช่วยด้วย มันเอาเราแน่ๆเลย เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น กับหนูผีพวกนั้น และหวาดกลัว เมื่อหนูผีรายรอบล้อมตัวเขาเอาไว้ สายตาทุกคู่มีแต่ความอาฆาต เฮียซ้งเห็นดังนั้น เขาขนลุกซู่ รู้ว่าไม่อาจรอดแน่ ตายแน่กู เอาไงดีวะ อย่าเข้ามานะโว้ย เขากวัดแกว่งเสื้อไปมา ไม่ยอมให้มันเข้ามาใกล้ และก็เป็นจริง เมื่อตัวใดตัวหนึ่งพุ่งเข้ามา เมื่อเจอกับชายเสื้อ มันก็สะดุ้งสุดตัว และส่งเสียงร้องดัง จากนั้นก็ชักดิ้นชักงอ เพื่อนของมันก็พากันชะงัก ไม่กล้าเข้ามา เฮียซ้งแปลกใจว่า แค่ชายเสื้อก็ทำให้พวกมันหวาดกลัว ได้ถึงขนาดนี้เชียวหรือ หรือว่าด้ายสายสิญจน์ที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อ เขานึกถึงด้ายสายสิญจน์ที่หมอดูให้มา รู้ว่าที่พวกมันบาดเจ็บ ก็เพราะกลัวแก่อำนาจของด้ายสายสิญจน์นั่นเอง เร็วเท่าความคิด เขาจึงล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ แล้วจึงดึงด้ายสายสิญจน์ขึ้นมาถือเอาไว้ พวกหนูเห็นดังนั้น พากันถอยกรูด มีอาการหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด พวกมึง เห็นไหมนี่ว่ามันคืออะไร ไอ้หนูนรก เมื่อรู้ว่าพวกมันกลัวด้ายสายสิญจน์เฮียซ้งจึงเอาให้พวกมันดูชัดๆ หนูผีจึงส่งเสียงร้องระงม บางตัวทำท่าจะหนี แต่เฮียซ้งรู้ว่าจะต้องจัดการกับพวกมันให้สิ้นซาก ไม่เช่นนั้นมันจะต้องเล่นงานคนอื่นๆจนเสียชีวิต เขาจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ หนูผีตัวอ้วนใหญ่ ท่าทางดุร้าย และเอาด้ายสายสิญจน์แปะลงไปที่ตัวของมัน มันร้องดังจี๊ดจี๊ดและร้องเสียงดังยิ่งกว่าเดิม ร่างของมันสะดุ้งสุดตัว แล้วล้มลงดิ้นพลาดพลาด ไฟลุกไหม้ขนของมันจนถึงเนื้อแล้วลอกออกมา จากนั้นก็ลามไปทั้งตัวจนถึงเครื่องใน ผีนรกอย่างพวกแกเก่งยังไงก็ต้องพ่ายต่ออำนาจแห่งพระพุทธคุณ เขาได้ใจเอาด้ายสายสิญจน์ไล่แปะใส่หนูผีที่พากันวิ่งหนีชาละวัน แค่เพียงครู่เดียว พวกที่เหลือก็กรูเข้ามาอีก ตายให้หมด ไอ้หนูนรก เขาสะใจ ที่เห็นพวกหนูผีตายจนหมดสิ้น ร่างของพวกมันถูกเผามอดไหม้จนกลายเป็นผุยผง เขาจึงใส่เสื้อเตรียมที่จะออกจากห้องพัก เพราะกลัวว่าจะถูกจับ เพราะมีซากกระดูกของเดีย เขาลืมด้ายสายสิญจน์เอาไว้บนเตียงนอน เพราะคิดอย่างเดียวว่าจะต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ยังไม่ทันเปิดประตู เขาก็สะดุ้งสุดตัว โอ้ย เฮียซ้งรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่คอ เมื่อเอามือคลำดูถึงกับตกใจจนช็อก ที่เห็นหนูผีตัวใหญ่ ขนดำยาว ฝังเขี้ยวลงที่คอเขาจนแน่น มันกัดเนื้อเขาหลุดออกมาเป็นก้อนๆ เลือดได้ไหลออกมาเป็นจำนวนมาก และมีหนูผีอีกหลายตัวพากันกรูเข้ามา แล้วกัดกินเนื้อตัวเขา จนสภาพไม่ต่างจากเดีย โอ้ยช่วยด้วย เฮียซ้งร้องขอความช่วยเหลือเป็นครั้งสุดท้าย และร่างก็ทรุดลงนอนจมกับกองเลือด เพียงไม่นานหนูทั้งโขยงที่ซ่อนตัวอยู่ตามซอกหลืบต่างๆของบ้าน ต่างก็พากันวิ่งเข้ามา กัดกินเขาจนเหลือแต่โครงกระดูก หนูตัวใหญ่เท่าแมวหนุ่ม ส่งเสียงร้องดังๆ มันสะใจที่เห็นเฮียซ้งเสียชีวิต และมันก็กระโดดขึ้นไปในตู้ที่ติดผนัง ซึ่งมีรูขนาดใหญ่ทะลุออกจากฝาบ้าน และพวกมันพากันตายไป แล้ววิ่งไปยังชายป่า ที่มีหลุมฝังศพเป็นจำนวนมาก หมายังคงส่งเสียงร้องโหยหวน ราวกับต้อนรับดวงวิญญาณ เดียกับเฮียซ้งที่ตกเป็นเหยื่อของหนูผีในคืนข้างแรม